สวัสดีค่ะ ชาวแสงที่น่ารักของ ทุกท่านนะคะ สวัสดี MC ครูอ้อน แล้วก็น้องแซนดี้ แล้วก็ ทุกท่านที่อยู่ ในการเสวนาวันนี้นะคะ ค่ะ สารแม่ไก่อาที่มีมาถึงพวกเรานะคะ มีดังนี้ ลูกอันเป็นที่รักของแม่ ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ในทางกายภาพ หรือการท้าทายต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกแม่ไก่อานี้ ลูกไม่ต้องวิตกกังวล ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างมีเหตุมีผล เป็นไปตามวาระ เพื่อความสมดุลทางกายภาพของโลก และของมวลมนุษย์ ทุกคน เหตุการณ์ท้าทายทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกแม่ไก่อาในขณะนี้ มันทำให้เกิดการสั่นสะเทือน ด้วยความรักแผ่กระจายออกไปอย่างกว้างขวางในหลายๆพื้นที่มากขึ้น และมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากพลังมวลรวมของการตระหนักรู้จากจิตสำนึกของมวลมนุษยชาติ ความรักทำให้จิตสำนึกตระหนักรู้มีความถี่ที่สูงขึ้น รักที่ไม่มีประมาณ รักที่ไม่มีเงื่อนไข ก่อให้เกิดความเมตตาปราณี ความปรีเปรมอิ่มเอมใจ เมื่อเรา เป็นรัก เรา รักและเมตตาตัวเองให้ถึงที่สุดแล้ว เราก็จะรู้ว่าผู้อื่นก็ต้องการความรักเช่นเดียวกัน และเขาก็รักตัวของเขาเองเช่นเดียวกับเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็จะไม่ทำร้ายผู้อื่น และจะเข้าใจผู้อื่น เมตตาผู้อื่น เหมือนกับที่เราเมตตาตัวของเราเอง ความรักของลูกมันจะเกิดขึ้นอย่างมากมาย เพราะเหตุแห่งรักอย่างนี้ เมื่อลูกเป็นรัก สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ลูกก็สามารถก้าวผ่านมันไปได้อย่างง่ายดาย มายาต่างๆไม่อาจเข้ามาบงการจิตสำนึกของตัวลูกได้ เหตุการณ์ท้าทายทุกมุมโลกที่เกิดขึ้น เป็นเหตุให้มนุษย์ เกิดความกลัว หวั่นไหว วิตกกังวล ความรักและความเมตตาที่มีอยู่ในตัวลูก ซึ่งเป็นความถี่ที่สูงที่สุด สามารถสลายทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในพริบตาเดียวได้ มันจะแผ่ออกไปโดยอัตโนมัติ มันแผ่อยู่แล้วตลอดเวลา โดยที่ลูกไม่ต้องทำอะไรเลย มันสามารถหยุดเหตุการณ์ท้าทายให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ นี่ก็คือสิ่งที่มนุษยชาติควรรู้และนำไปปฏิบัติ การสร้างความถี่ ที่สูงขึ้นด้วยการเป็นรัก ไม่ต้องพยายามให้มันเป็นรักเลย มันเป็นของมันเอง เพียงแค่เราหยุด ทุกอย่างภายนอก และกลับมาเป็นตัวของตนเอง เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น โดยกลับเข้าหาตัวตนภายใน มองมายาที่เกิดขึ้นให้เป็น แล้วลูกก็จะค้นพบด้วยตัวของมันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ